สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาแกะกล่องรองเท้าวิ่งกันอีกแล้วนะครับ นี่แหละครับจากร้าน Run to Paradise นะครับผม ก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับว่าผมมาแกะกล่องรองเท้าอะไรนะครับ ก็ตัวนี้ก็คือรองเท้าจากแบรนด์ไทยนะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันเลย มากันเลยดีกว่าครับผม ซึ่งรอคอยกันมานานนะครับ แล้วก็ผมก็เป็นแฟน ของแบรนด์นี้อยู่แล้วนะครับผมซึ่งชอบมากๆนะครับสำหรับแบรนด์ Apex นะครับผมตอนนี้ใช้ชื่อเป็น Apex แล้วนะครับ อ่ารองเท้าวิ่งนะครับ จากแบรนด์ไทยนะครับผม อ่าเดี๋ยวขอแกะกล่องกันก่อนนะครับ สดๆนะครับเรียวๆเลย ก็ตัวนี้ก็ วางขายกันนะครับ วันที่ ยี่สิบ นะครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะครับ นี่เลย Apex Apex Swift นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมวางกันก่อน Apex Swift นะครับทุกคน นี่นะครับ Apex Swift นะครับ อ่าเดี๋ยวผม insert วันนี้ อันนี้คือกล้องกล้อง top view นะครับ วันนี้มีกล้อง top view ให้ดูกันด้วย มาแล้วครับ โอ้โห นี่ครับผม ตัวนี้ก็ก็คือสี อ่า Neon Yellow นะครับ Neon Yellow Black นะครับสำหรับเจ้า Apex Swift สองจุดศูนย์ แล้วนะครับ อ่ารองเท้าแบรนด์ไทยนะครับ Apex Swift สองจุดศูนย์ โอ้โห สุดยอดเลย ตอนนี้ก็คือเปิดตัวมาแล้วสองสีนะครับสำหรับสีแรกนะครับ อ่านี่ใบเสร็จนะ เดี๋ยวผมเอาใบเสร็จวางไว้ก่อน เดี๋ยวเอาออกมาจากกล่องก่อนนะครับ อ่า มี มีดันทรงข้างใน เดี๋ยวแกะดันทรง ออกก่อนเลย อ่า เป็นโฟมแบบนี้นะครับ นั่นก็ด้านในดันทรง ก็คลิปนี้ก็จะเรียวๆกันเช่นเดิมนะครับสำหรับการแกะกล่อง First Impression สำหรับ Apex Swift สองจุดศูนย์ นะครับ เมื่อกี้ผม ลืมไปว่าเขาใช้เป็น Apex Swift แหละ จะพูด Apex Beat ติด Apex Beat ตลอดเลย ก็สีจริงจะแบบนี้เลยนะครับทุกคน นี่ครับ อ่า สีจริงแบบนี้เลยเบามากๆครับ เบามากเลย ปรับมาใหม่หมดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ Upper นี่ก็คือจะเป็นแบบ Aura Mesh นะครับ อ่า เป็น Aura Mesh คือระบายระบายดีสุดๆเลยเนี่ย ถ้าถ้าดูในกล้องนะครับ อ่า ดูในนี้ได้เลย เพราะว่าผม insert ภาพ top view มาแล้วด้วย จะได้เห็นกันชัดๆนะครับเพื่อนๆ detail แล้วก็เชือกเป็นแบบนี้เลยนะครับ อ่า เชือกจะเป็นแบบ เชือกจะเป็นแบบถักนะครับ อ่า เป็นแบบหยักๆ ก็คือเป็นถักตะเข็บข้างๆนะครับ ซึ่งจะเหมือนรุ่นเดิมเลย จะจะรุ่นเดิมเนี่ย อ่า อันนี้คือ Swift ตัวแรกนะครับ อ่า Swift ตัวแรกนะเพื่อนเพื่อนอ่า Swift ตัวแรกนะเพื่อนๆ จะเป็นแบบเชือกแบบเดียวกันนะ แต่ว่าการถักของตะเข็บเนี่ย ตัวเดิมเนี่ยจะถักปมใหญ่กว่า แต่ตัวใหม่เนี่ย Swift สองจุดศูนย์ เนี่ยจะถักเป็นแบบ ปมเล็กๆนะครับ ซึ่งแบบถักๆเนี่ย อ่า ถักปมแบบหยักๆแบบเนี้ยครับ มันจะทำให้หลุดยากมากเวลาเราใส่วิ่งเนี่ย ซึ่งผมเนี่ย เท่าที่ใส่วิ่งมาตัว Swift ตัวนี้เนี่ย ยังไม่เคยเชือกหลุดเลยนะครับ อ่า แล้วผมก็มี ผมมี Swift ตอนนี้ก็อยู่ที่ตัวมีสองตัวเลย ซึ่ง Feeling Foam มันต่างกันนิดนึงด้วย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกทีนึง จริงๆแล้วผมมีสามตัวนะครับสำหรับ Swift อะผมมีตัว Run to Paradise อีกตัวหนึ่งที่เป็นสี สีอ่าขาวครับ ขาวเขียว แต่ว่าตัวนั้นอะปล่อยออกไปแล้ว ตอนนี้ก็เหลือที่ตัวอยู่สองตัวเป็น City Beat กับ Platinum นะครับ แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแล้วก็เทียบความรู้สึกด้วย แล้วเดี๋ยวผมจะไปลองสวมตัว Swift สองจุดศูนย์ ด้วย อ่า Upper นะครับ Aura Main นะ อ่า ดูรู พุนๆแบบนี้เลยระบายอากาศดีขึ้นเยอะแน่นอน อ่า ดูใกล้ๆกันนะครับ ลิ้นก็คือเหมือนเดิม เป็นแบบบางๆเหมือนเดิมนะครับ อ่า ลืมไปตัวนี้ผม ผมเลือกไซส์มาบวก บวกไปอีกครึ่งไซส์นะครับ จากปกติผมจะใส่เป็น สิบเอ็ด ยู เอส สี่สิบห้า อี ยู สองเก้าศูนย์ ยี่สิบเก้า ซี เอ็ม ใช่ไหมครับ ตัวนี้เนี่ยผม ผมเลือกมาเป็นเนี่ยครับ สิบเอ็ดจุดห้า อ่า สี่สิบห้าจุดห้า สองเก้าจุดห้า เพราะว่าเขาบอกว่า อ่า มันสั้นลงกว่าเดิมนิดนึง แต่เดี๋ยวต้องลองดูกันครับ อ่า เดี๋ยวต้องลองดูกัน เพราะว่าเท้าจริงผมเนี่ย ยี่สิบเจ็ดจุดแปด อ่า นี่เลย สิบเอ็ดจุดห้า ยู เอส ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ สี่ร้อย เอ้ย สี่ สี่ร้อย สี่ร้อย ไม่ใช่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม อ่า ตัวนี้ผมก็สั่งซื้อที่ ร้าน Run to Paradise นะครับ อ่า ไปสั่งซื้อกันได้ ร้าน Run to Paradise ก็จะมีรองเท้าวิ่งหลากหลายแบรนด์นะครับผม อ่า แล้วก็มีตัวแทนอีก หลากหลายนะครับสำหรับตัว Apex Swift นะครับผม อ่า นี่ข้างซ้าย อ่า ลืมบอกไปนะ โฟมตัวใหม่ อ่า Ignition Foam นะครับ เป็น Super Critical เป็น เป็น เอ ที พี ยู ผมว่าน่าจะเป็น Aliphatic Aliphatic ที พี ยู แหละครับ ชนิดโฟม แต่เขาเขียนเขาเท่าที่ผมอ่านมาเนี่ย เป็น เอ ที พี ยู นะครับสำหรับตัวนี้ อ่า เป็น ที พี ยู แหละครับ ขึ้นรูปเป็น Super Critical ก็ใช้ชื่อเป็น Ignition Foam นะครับ อ่า Ignition Foam นะครับผม Ignition ก็ ถ้า ผมแปลภาษาอังกฤษเนี่ย รู้สึกว่าแปล แปลว่าการจุดระเบิด อ่า นี่เลย แผ่นคาร์บอน อ่า แผ่นคาร์บอนเป็นแบบเต็มผืนนะครับ เขาบอกว่าแข็งขึ้นด้วย แข็งขึ้นจากเดิมด้วย เป็นคาร์บอนเต็มผืน Ignition Plate นะครับผม อ่า นี่เลย แล้วก็ อ่า Ignition Plate เนี่ยครับให้ดูโฟมอีกทีนึงด้วย Ignition Foam นะครับผม เนี่ยครับ Ignition Foam แล้วคาร์บอนเนี่ยมันมีมีปีกขึ้นมาข้างๆด้วยนะครับ เป็นแบบว่า carbon wing ครับ อ่า นี้ผมก็เท้าล้มด้วยนะ ผมเท้าล้มเท้าแบนด้วย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันช่วยในความมั่นคงมากน้อยเพียงใดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อ่าสำหรับพื้นก็พื้นยาง อ่าพื้นยางก็คือไม่ไม่เหมือนตัวเดิมนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยปรับมาใหม่ ให้มีความยึดเกาะดียิ่งขึ้นนะครับ ตัวเดิมเนี่ยบางคนอาจจะเจออาการแบบพื้นปั่นนิดๆนะครับ เวลาลงเจอน้ำขังอะไรเงี้ยครับ อาจจะเจอพื้นปั่นนิดๆ แต่ความหนาเนี่ยหนาขึ้นนะครับสำหรับดอกยางเนี่ยมีความหนาขึ้นจากเดิมเลยในในพื้นเอาโซนะครับผม อ่าพื้นยางเอาโซ ด้านหลังเป็นแบบใสๆแบบนี้ อ่ายางใสแบบนี้นะครับ แต่ส่วนพื้นน่ะมีการเจาะ อ่ามีการเจาะมาเป็นตรงกลางด้วยสำหรับด้านหลังนะครับ ตรงอ่าส้นนะครับผมอ่าผมลืมบอกไปว่า stack height ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ข้างหลังตามสเปคนะครับ สามสิบเก้า ข้างหน้า สามสิบเอ็ด drop อยู่ที่ แปด นะครับตัวนี้อ่าตัวนี้ drop อยู่ที่ แปด แล้วเดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักกันดีกว่า เพราะว่าตัวนี้เบามากๆอ่าชั่งน้ำหนักกันเลยสำหรับข้างขวาอ่าเดี๋ยวผมเอาป้าย tag ออกก่อนเลยดีกว่า ซึ่งตัวเดิมเนี่ยเดี๋ยวผมเท้าความก่อนว่า Swift ตัวแรกเนี่ยอ่า Swift ตัวแรกที่เป็น Apex Beat นะครับ Apex Beat Swift เนี่ยคือมันจะเป็นรองเท้าทำความเร็วเหมือนกันแข่งขันเหมือนกันครับ แต่ว่าจะมีความนุ่มชัดเลย โฟมเนี่ยนุ่มชัดนุ่มเด้งชัดเลย แล้วก็วิ่งง่ายมากๆ จะทำความเร็วก็พร้อมแบบตามใจสั่งตอบสนองดี จะวิ่งช้าก็ได้วิ่งแบบ pace หก pace เจ็ด pace แปดอะไรเงี้ยครับได้หมดเลยตัว Swift ตัวแรกนะครับ ซึ่งหลายๆคนประทับใจมากๆ ไม่งั้นผมก็คงไม่ซื้อซ้ำนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้รับสปอนเซอร์นะครับจากทาง Apex นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ผมก็ซื้อเองนะครับผม อันนี้ผมก็จะรีวิวตามจริงได้เลย เพราะว่าซื้อเองนะครับ ใช้เงินตัวเองล้วนๆตั้งแต่ตัวแรกมาแล้วสำหรับตัวนี้เนี่ยตัวแรกเนี่ยผมชั่งน้ำหนักตัวแรกดูก่อน อ่า ตัวแพลตินัมเนี่ยสองร้อยยี่สิบ กรัมนะครับ ในไซส์ สิบเอ็ด ยู เอส ของผมเนี่ย อ่า City Beat เท่าไหร่ล่ะ City Beat สองร้อยสิบสี่ กรัม อ่า ประมาณ สองร้อยสิบ กว่ากรัมนิดๆนะครับ ส่วนตัว อ่า Swift สองจุดศูนย์ นะครับผม มาดูกันครับ ไซส์อันนี้ไซส์บวกมาอีก ครึ่งไซส์นะเพื่อนๆหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดโคตรเบาเลย อ่า คือแทบจะแบบมาทรงเดียวกับ Metaspeed เลยครับ อ่ามาทรงเดียวกับ Metaspeed เลยน้ำหนักเนี่ย Speed Tokyo เนี่ยครับอย่างตัวนี้เนี่ย อ่าอันเนี้ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า Metaspeed อ่าเอโตเกียวนะครับ ตัวนี้เนี่ย หนักกว่าอีกนิดนึง แต่ถ้าเทียบกับราคา สี่พันเก้าร้อย กับ เก้าพันสองร้อย อ่า สี่พันเก้าร้อย กับ เก้าพันสองร้อย นะครับ ถือว่าเบาเลยนะครับอ่าตัวนี้ถือว่าเบาเลยอ่าน้ำหนัก คือถ้าไซส์ผมเนี่ย ยิ่งอันนี้บวกไปอีกนะครับ ถ้าเกิดสี่สิบห้าตรงเนี่ย ผมว่าน่าจะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบอ่าตัวนี้ก็มันจะเพิ่มมาอีกนะครับ เพราะว่าบวกไปอีกครึ่งไซส์อ่าอันนี้มีอะไรสเปคอะไรอีกอ่ะ ผมลืมพูดอะไรไปหรือเปล่าอ่า ให้ดู detail เพิ่มเติมตรงส้นเมื่อกี้ลืมบอกว่า ตรงส้นเป็นยังไงบ้าง ก็ไม่ได้มีโครงอะไรนะครับเพราะว่าเนื่องจากตัวนี้เป็น รองเท้าทำความเร็วแข่งขันเหมือนเดิมนะครับ ปรับมาใหม่เนี่ยเท่าที่ฟังฟังมานะครับเขาบอกว่ามันโฟมจะตอบสนองดีขึ้นมีความแบบ แน่นของโฟมมากขึ้น อ่ามันซิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเกิดวัดชอล่ะอ่าตัวนี้เป็นชอ A durometer นะวัด วัดเป็น จริงๆแล้วอ่ะควรจะใช้ชอ C นะเพื่อนๆซึ่งผมสั่งไปแล้วชอ C เดี๋ยวรอมาส่งก่อนเดี๋ยวรอมาส่งก่อนนะครับสำหรับชอ C แต่ว่าเนี่ยผมจะแค่วัดเทียบกับตัวเดิมก่อนนะครับในความนุ่มเนี่ยว่ามีความแตกต่างกันเพียงใดนะครับสำหรับความนุ่ม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีเคลือบสีนิดนึงเพราะว่าถ้าเคลือบสีเนี่ยบางทีชั้นชั้นสีนะครับมีผลต่อ ความแตกต่างของความตึงของโฟมด้วยอาจจะคลาดเคลื่อนได้นะครับใน การวัดค่า นี่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างอยู่ที่ สามสิบเก้าเลย อ่าในสามสิบเก้า สี่สิบเลยในชอ A สามสิบเก้าจุดห้านะครับด้านล่าง อันนี้ก็คืออยู่ที่ มีความแบบ อ่าตึงของสีนิดนึงนะครับ มีความตึงของสีนิดนึงแต่ผมจะวัดทั่วๆนะครับแล้วก็คร่าวๆกันก่อน อ่าสำหรับส้น ส้นอยู่ที่สามสิบนะครับ อ่าบริเวณส้นอยู่ที่สามสิบ บริเวณบริเวณชั้นบนล่ะเพราะว่าโฟมเนี่ยเป็นสอง layer นะครับ ซึ่งจูนมาไม่ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันแล้วแต่ว่า ทางแบรนด์เขาจะจูนมาแบบไหนนะครับอ่าข้างบนเป็นสามสิบแปด อ่าข้างบนสามสิบแปดนะครับด้านบน ด้านล่างก็จะวัดยากนิดนึงด้านล่างเนี่ยจริงๆแล้วเหมือน มันเป็นชิ้นเดียวกับส้นที่ผมวัดเมื่อกี้ อ่าประมาณ สามสิบแปดเหมือนกันครับอ่าประมาณสามสิบแปดเหมือนกัน แต่ส้นฝั่งในส้นฝั่งในทำไม อ่าสามสิบห้า ไอ้สามสิบสาม ส้นฝั่งในเนี่ย ไอ้ไม่ใช่ฝั่งในฝั่งนอกครับเป็นส้นฝั่งนอก ส้นเนี่ยจะนุ่มกว่า บริเวณส้นเนี่ยจะนุ่มกว่านะครับ ซึ่งตัวเดิมอ่ะผมให้ดูความแตกต่างของตัวเดิมพื้นก่อน บริเวณพื้นก่อน เนี่ยจะอยู่ที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกคือเหมือนต่างกันประมาณสิบเลยครับ ความนุ่มเนี่ย จะต่างกันประมาณสิบเลย สิบนิดๆเลยเมื่อกี้เกือบเมื่อกี้เกือบสี่สิบใช่ไหมครับตัว สองจุดศูนย์ เนี่ย ตัวแรกเนี่ยจะนุ่มกว่าชัดเจนเลยครับแค่ค่าเนี่ย อ่าแค่ค่าที่ความแตกต่างของผมเนี่ยแค่ชอ A นะครับ แต่ถ้าเกิดเอาไปแบบผลแลบจริงๆเนี่ย ส่วนมากเขาจะใช้เป็นชอ C อ่านี่ก็คือเครื่องมือวัดแบบว่า ความตึงความนุ่มของโฟมครับ นี่เลยประมาณนี้ครับเอาคร่าวๆก่อน คร่าวๆประมาณนี้เลยอ่ะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงต่อ สวมเลยดีกว่า เดี๋ยวลองสวมกันเลย เดี๋ยวผม insert insert ให้ดูเหมือนเดิมนะครับว่า feeling สวมเป็นยังไงนะครับ ก็พูดกันไปเรื่อยๆสำหรับตัวนี้ ไซส์ สิบเอ็ดจุดห้า เขาบอกว่ามันสั้นกว่าเดิมอีกนิดนึง ผม ทาง Run to Paradise เขาก็บอกนะครับว่าควรจะบวกไปอีก อ่าควรจะบวกไปอีก โอ้ fitting แรก fitting แรกนะครับ หน้าเท้ากว้างครับเพื่อนๆอ่าหน้าเท้ากว้างนะ เฮ้ยผมว่าผมว่าผม ผมว่าผมบวกมาเนี่ยดีและที่บวก เพราะบวกมาเนี่ย ผมว่าโอเคเลยไม่เหลือเยอะนะเดี๋ยวผม insert ให้ดูครับว่าเหลือประมาณไหน ไม่เหลือเยอะครับ เหลือนิ้วโป้งแล้วก็ใส่ง่าย มีความ toe box เนี่ยกว้างสูง อ่า toe box กว้างและสูงนะครับ เดี๋ยวผม insert ให้ดูนะ กว้างและสูง แล้วก็เนี่ยเหลือพื้นที่ ค่อนข้างโอเคเลยครับ อ่าพื้นที่โอเคเลยครับเพื่อนๆหนึ่งนิ้วโป้ง อ่าไม่คือพอได้เลยของผมเนี่ย ของผมคือได้เลย อ่าแล้ว feeling foam นะครับ Feeling Foam เนี่ย ถ้าเทียบกับ Swift ตัวแรกนะครับ มีความแน่นขึ้น แล้วความมั่นคง โอ้ ความมั่นคงดีเลยเพื่อนๆ ไอ้ carbon wing ที่ออกมาเนี่ย ผมว่าช่วยได้เยอะ แล้วก็กลางเท้าไม่ดันอุ้ง อ่า ไม่ดันอุ้งครับ ผมเท้าแบน ล้มในด้วย ไม่ดันอุ้ง ผมว่าเท่าที่กระโดดเหยียบดู เด้งเลยครับ แล้วก็มีความเป็น rocker มากขึ้นด้วย อ่า จากเดิมเนี่ยความ rocker จะไม่ประมาณจะไม่เท่านี้ ตัวนี้ความเป็น rocker มากขึ้น อ่า rocker มากขึ้นชัดเลย ไม่ถึงขนาดแข็งนะครับ คือโฟมแน่นขึ้นแต่เป็นนุ่มแน่น อ่า ผมนิยามให้เป็นนุ่มแน่น มีความนุ่มอยู่ แต่ว่าไม่ไม่ชิลเหมือนเดิมแล้ว อ่า ผมว่าไม่ได้ ไม่ได้แบบว่านุ่มๆนิ่มๆแบบเหมือนเดิมแล้วครับ feel เปลี่ยนจากเดิมเลย อ่า เดี๋ยวขอลองเหยียบเหยียบเยอะๆหน่อยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวพูดไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยว คลิปนี้ผมน่าจะลงให้เพื่อนๆประกอบการตัดสินใจได้เบื้องต้นได้เลย จาก fitting อ่า จากไซส์แล้วก็จาก feel เนี่ย เพราะว่าล็อตแรกๆเนี่ยอาจจะขายดีมากนะครับ ใครที่เล็งๆอยู่เนี่ย อาจจะต้องรีบๆกันหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้ นุ่ม ผมผมชอบ feel แบบนี้นะ ผมว่ามันไม่ได้นุ่มย้วยเกินไป ตัวแรกก็ไม่ได้ถึงขนาดย้วยนะครับ อ่า ตัวแรกก็ไม่ถึงถึงขนาดย้วย แต่ตัวเนี้ยมีความแน่นขึ้นอีกนิดนึง แต่ว่าผมว่าวิ่งง่าย อ่า ผมว่าวิ่งง่ายนะ ตัวนี้ อ่า fitting fitting โอเคแล้วเพื่อนๆ แล้วก็ล็อกล็อกข้อเท้าดีครับ ล็อกข้อเท้าดีเลย อันนี้ขนาดผมยังไม่ได้มัด runner loop นะ ยังไม่ได้มัด runner loop แบบ โอ้โห แน่นเลยอะคือ คือเนี่ยผมบวกไปอีกครึ่งไซส์เนี่ย แต่ว่าส้นแบบดึงแล้วไม่หลุดเลยเพื่อนๆ คือ โอ้โห ล็อกกระชับข้อเท้าดีมากๆ อ่า เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปวิ่งแล้วเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังกันอีกทีเรื่อยๆนะครับ สำหรับตัวนี้ นี่เลยดีไซน์หาให้ดูชัดๆอีกกันอีกรอบนะครับ ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม ตัวนี้ก็ สั่งซื้อ ผมสั่งซื้อที่ร้าน Run to Paradise นะครับ อ่าให้ดูกันอีกรอบหนึ่ง ผมว่าถ้า ส่วนตัวผมอะผมว่าบวก บวกจะดีกว่า อ่า บวกไปอีก ครึ่งไซส์จากจากผมความยาวเท้าจริงเนี่ย ยี่สิบเจ็ดจุดแปด ใช่ไหมครับ กว้าง สิบจุดห้า อ่า แล้วผมก็บวกไปอีก ซึ่งเพื่อนๆน่าจะได้เห็นกันแล้วว่าเหลือประมาณไหน ผมว่าเหลือไม่เยอะเกินไปนะ คือเหลือพอๆกับตัวเดิมเลย อ่า เดี๋ยวผมจะเทียบตัวเดิมให้ดูด้วย ว่าความแตกต่าง จากตัวเดิมเนี่ย แล้วก็ตัว Swift สองจุดศูนย์ เนี่ย เหลือประมาณไหนนะครับ ซึ่งตัวเดิมเนี่ย feeling นุ่มกว่าหนานุ่มชัดกว่า อาจจะวิ่งช้าๆแล้วชิลกว่า ตัวนี้เนี่ยผมว่าซิ่งขึ้น อ่า ซิ่งขึ้นเลย แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปลองอีกทีว่าโฟมมัน พอวิ่งจริงแล้วเนี่ยมันแน่นขึ้นประมาณไหนนะครับ แล้วก็แผ่นคาร์บอนเนี่ยเขาบอกว่าปรับใหม่แข็งขึ้นด้วย อ่า แข็งขึ้นด้วยสำหรับแผ่นคาร์บอน อ่า เมื่อกี้ลืมให้ดู insole อ่า ลืมให้ดู insole insole ก็ ผมว่าปรับใหม่มาเนี่ยบางขึ้นนะครับ อ่า insole ของเดิม แบบนี้ของใหม่ บางขึ้นนะครับ insole บางขึ้น อ่า insole บางขึ้นนะครับ แล้วก็พื้นอ่ะ อ่า แล้วก็ลืมบอกไปว่า ตำแหน่งแผ่นก็ เขาบอกว่าตำแหน่งแผ่นก็ปรับมาไม่เหมือนเดิมด้วย ให้มีความติดพื้นมากขึ้น อ่าสำหรับแผ่น แผ่นคาร์บอนนะครับ มีความติดพื้นมากขึ้น แข็งขึ้น โครงโครงอันเดิมเนี่ย โครงเดิมเนี่ยมีความแข็งกว่านะเพื่อนๆ อ่า โครงตัวเดิมมีความแข็งกว่า ก็ตัวนี้แหละ คือ เน้นซิ่งขึ้นครับ ชัดเจนเลย เน้นเป็นแบบ racing จ๋าๆเลยนะตอนนี้นะครับสำหรับตัว Apex Swift ตัวใหม่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมไปลองวิ่งจริงแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวรีบมาเล่ากันเลย เดี๋ยวไปลองกันเยอะๆก่อน ถ้าเกิด ยังไงฝากกดติดตามในเพจผมได้นะครับ ผมจะอัปเดตแบบค่อนข้าง real time มากกว่าในเพจผมนะครับสำหรับใน YouTube เนี่ยก็ผมจะลองไปสักประมาณหนึ่งก่อนให้แบบแน่ใจก่อน แล้วก็จะมาทำ full review กันอีกทีนะครับสำหรับตัว Apex Swift สองจุดศูนย์ นะครับผม อ่า ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม อ่า ก็มีช่องทาง Facebook Page แล้วก็ Tiktok นะครับ ให้ได้ติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวรีบไปวิ่งกันก่อนนะครับ เดี๋ยวรีบมาเล่าให้ฟังนะครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ